สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโบอีกแล้วที่ Neta สาขารังสิตนะคะ วันนี้นะคะโบจะพามาชมเจ้า Neta V ราคา 499,000 บาทค่ะ ตอนนี้จะบอกเลยจะรีบมากระซิบบอกคุณลูกค้าเลยนะคะว่าล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะท่านไหนนะที่สนใจอยากจะมาออกรถเจ้า Neta V นะคะ ต้องรีบติดต่อหาโบที่ Neta สาขารังสิตเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้โบพาไปชมน้องๆนะคะว่าของเรานะคะมีรถสีอะไรพร้อมส่งมอบบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะที่สาขาของเรานะคะ มีสีขาวและสีเทาค่ะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ ราคา 499,000 บาทนะคะ มาดูกันเลย และโบจะบอกเลยนะคะว่าราคาดีไม่พอแคมเปญตอนนี้นะคะ ที่สาขาของเราก็สุดพิเศษเช่นกันค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะทำอาชีพอะไรนะคะ หรืออยากใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ผ่อนสบายๆโปรแคมเปญข้าราชการรัฐวิสาหกิจและพนักงานกบขนะคะ ทางเราก็ยินดีให้คำแนะนำพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ น้อง Neta V นะคะ ราคาสุดคุ้มไม่พอพร้อมโปรโมชั่นสุดว้าว คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะมาเป็นเจ้าของรถ Neta V นะคะ ติดต่อหาเราได้ที่สาขารังสิตได้เลยค่ะ เรามีทีมงานนะคะ พร้อม standby และให้คำแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านอยู่ แล้วรีบมาจองกันนะคะ